สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Kazz Magazine ด้วยนะคะ เอมสาธิดาจากค่าย FLYWAY Entertainment ค่ะ ก็ห่างหายไปนานนะคะ ไม่ได้มาอัปเดตให้ชาว Kazz ฟัง วันนี้ก็กลับมาพร้อมซิงเกิลใหม่นะคะ แต่ระหว่างที่หายไปจริงๆ เอ็มไม่ได้ออกซิงเกิลมาประมาณปีกว่า แต่หลายๆคนก็รู้สึกนาน เพราะว่าเห็นผลงานด้านอื่นๆ จนหลายคนก็แซวแล้วว่าลืมการร้องเพลงไปหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีแวะไปทำพิธีกรบ้าง ไปเล่นละครบ้าง ไปทำดีเจอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามทุกๆผลงาน ส่วนตอนนี้ที่มาโปรโมทวันนี้ก็อยากจะเน้นย้ำให้ทุกคนไปฟังกันนะคะ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อว่าสำคัญอยู่ไหมนะคะ ก็เป็นเพลงแรกที่ออกมาจากบ้าน เรียกว่าออกมาจาก safe zone ของเราละกัน คือจริงๆ True ก็ยังเป็นบ้านของเราอยู่ เป็นค่ายที่เรารักอยู่ แต่วันนี้รู้สึกว่าอยากจะออกมาเดิน เดินทางตามความฝันอีกหนึ่งฝันของเราก็คือเป็นศิลปินฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี ค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาทำเพลงค่ะ แรงบันดาลใจมาจากหลายส่วนมากๆ จริงๆ ส่วนแรกคือครอบครัว คือที่บ้านด้วยความที่คุณพ่อเอ็มทำมวยด้วยอะไรเงี้ย เอ็มก็เห็นเขาพยายามมากๆอะไรเงี้ย ทั้งคุณพ่อคุณแม่ความพยายามตรงนั้นมันก็เป็นแรงบันดาลแรงบันดาลใจให้เรา ศิลปินที่เราชื่นชอบก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรา อย่างเอ็มชอบ Tiffany Girls Generation อย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้ถึง Tiffany ยังอยู่ในวงอยู่ แต่เขาไปทำงานที่ต่างประเทศ เขาก็ยังพัฒนาตัวเองต่อไป เราก็รู้สึกว่าโอ้ขนาดเขายังพัฒนาเราเอง เป็นแค่ศิลปินเริ่มต้นเราก็และพัฒนาตัวเองต่อไปเหมือนกัน ทั้งเรียนร้องเพลงเรียนเต้น และส่วนที่สำคัญที่สุดในการแรงบันดาลใจก็คือแฟนคลับที่เขาติดตามเอ็มมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงโหวตตั้งแต่อยู่ในบ้านจนถึงวันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจอยากให้เอ็มพัฒนาขึ้นไปอยากเก่งขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ตอบยากนะคำว่าดีแล้วหรือยัง เอ็มว่าต้องให้คนอื่นมองเข้ามามากกว่าว่าเราดีขึ้นไหมเราพัฒนาขึ้นไหม ส่วนตัวเรามีหน้าที่ทำทุกวันให้มันดี ทำทุกงานให้มันเต็มที่ ให้มันคุ้มค่ากับทุกๆคนที่ให้โอกาสเรามามากกว่า แต่ว่าถ้าถามว่ามันดีขึ้นไหม เราก็มองว่าเราโตขึ้น มุมมองในการทำงานเราก็เข้าใจการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเด็กๆมันอาจจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่า ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเอออันไหนงานเราก็แยกงานกับเรื่องส่วนตัวให้มันชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมชื่อเพลงว่าสำคัญอยู่ไหมค่ะ ก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุด แนวเพลงก็จะเป็น Trap อาร์ แอนด์ บี ค่ะ เรียกว่าพอวันที่เอ็มตัดสินใจแล้วว่าโอเคเราจะมาโซโล่แล้ว เราจะแบบออกจากบ้านเราละ เราก็คิดแล้วว่าแบบเราจะเริ่มต้นยังไง เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จริงๆ หลายๆคนรู้สึกว่าการทำเพลงมันง่าย แต่พอเราต้องมาลง detail ทุกส่วนอะมันยากมาก ตั้งแต่เอ็มทำตั้งแต่ดนแนวดนตรีส่ง reference ให้กับพี่แม็กซ์สลันนะคะ แล้วก็พอ reference เสร็จเงี้ยก็ส่งดนตรีไปทำ ทำมาได้มาได้มาเขาเรียกว่าเป็นเหมือน hook เป็น beat อะเราก็ฟัง beat เรื่อยๆ แล้วก็แบบอันนี้ชอบไหมยังไม่ชอบอะไปเพิ่ม beat ไปเติม beat ใหม่ใส่ ambience เข้าไปหน่อยอะไรเงี้ยคือเราได้ลงไปดูในทุกๆ detail ทำให้เราเข้าใจการทำงานของศิลปินมากขึ้นว่าโอ้โหแต่ละคนกว่าจะได้เพลงมาเพลงนึงอะมันยากมากโอเคพอจบดนตรีปุ๊บก็เข้าห้องอัดไปกับพี่แม็กเงี้ยค่ะแล้วก็ไปทำเมโลดี้กันว่าเราอยากให้มันออกมาเป็น mood and tone groove groove อาร์ แอนด์ บี ชิลๆจะเอาเมโลดี้แบบไหน พอได้เมโลดี้ก็พูดเรื่องเนื้อเพลง แต่พอตอนที่คุยเรื่องเนื้อเพลงอะเอ็มก็มีส่วนร่วมเยอะหน่อย เพราะว่า เล่าจากประสบการณ์เราไปเลย เล่าจากชีวิตเราให้พี่แม็กฟังไปเลยอะไรเงี้ย กับคำว่าสำคัญอยู่ไหม มันก็เป็นคำที่เราเคยใช้จริงๆ ใช้ถามเขาจริงๆไง พี่แม็กเลยบอกว่า เอาไหมล่ะ กล้าไหมล่ะ เราก็รู้สึกว่า ตอนแรกก็คิดว่าเสี่ยงเหมือนกันที่จะเอาเรื่องที่มันแบบส่วนตัวมาพูด แต่สุดท้ายแล้ว เรื่องของเราก็ไม่มีใครพูดมันได้ดีที่สุดเท่าเรา พี่แม็กก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเอาชื่อนี้แหละเป็นชื่อเพลงคือสำคัญอยู่ไหมค่ะ ก็มันเป็นมันมันสนุกมากกว่านะ พอว่าเพลงเราเสร็จอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเห็นภาพมันออกมาเป็นยังไง เราก็เลยคุยกับพี่แม็กว่าเออเราอยากเล่าเรื่องแบบ ผู้หญิงคนนึงที่ยังติดอยู่กับความคิดที่เคยไปเที่ยวที่เนี้ยกับแฟนตัวเอง แล้ววันหนึ่งก็ต้องกลับไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เราเชื่อว่าวันที่เรากลับไปอ่ะภาพเก่าๆมันจะวนกลับมาเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็น key concept ของเพลงนี้ว่าเราไปที่เดิมไม่มีเขาอยู่ แต่เราก็นึกถึงวันที่เราเคยไปกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นกลายเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฮ่องกงค่ะ ทุกวันนี้อะไรที่สำคัญสำหรับเอ็มหรอ เอ็มเชื่อว่าความฝันยังเป็นสิ่งที่เอ็มเชื่อว่ามันสำคัญ ไม่ใช่แค่เอ็มนะสำหรับทุกคน เพราะว่ามันเป็นเหมือนแรงผลักดันให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำทำอะไรเพิ่มกับชีวิตอะถ้าเราไม่มีเป้าหมายหรือเราไม่มีความฝันเอ็มรู้สึกว่าทุกคนอาจจะพอแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยก็ได้ แต่พอเรามีความฝันมันเป็นแรง push ให้เอ็มรู้สึกว่าเอออยากลุกขึ้นมาวันนี้อยากลุกขึ้นมาร้องเพลง อยากลุกขึ้นมาโปรโมทเพลงของเราให้ทุกคนได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ็มรู้สึกว่าลูกทุกคนมีมีความมีความที่อยากจะมีโอกาสได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่แบบที่ท่านดูแลเรามา แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามอยู่ก็คืออยากจะทำงานให้ได้ให้ได้แล้วก็ดูแลท่านให้ดีเหมือนที่คุณพ่อแม่ดูแลเรามา คือลองคิดกลับกันนะ ทุกคนลองคิดดูว่าเราอายุอ่ะสมมติน้องๆสิบห้าสิบหก พ่อแม่ดูแลเรามา สิบห้าสิบหก ปีแล้วอะแล้ววันนี้เราสมมติพี่ ยี่สิบ หรือว่าเราเนี่ยยี่สิบห้าอะไรเงี้ยเราจะดูแลท่านได้ดีเท่าที่ท่านดูแลเรามาไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่ง challenge ของชีวิตไงหลังจากที่เราประสบประสบความสำเร็จในด้านอาชีพการงานเราแล้ว สมมติทุกคนเป็นนักธุรกิจหรือเป็นคุณหมอเป็นทุกอย่างแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันสำคัญมากๆก็คือคนข้างหลังเราคนที่บ้านเรารู้สึกว่าอันเนี้ยสำคัญมากค่ะ สุดท้ายนะคะถ้าใครสนใจอยากจะดูพี่เอมนะคะก็นี่ที่แรกเลย Kazz Magazine นะคะสำหรับมี photoshoot ด้วยมาโปรโมทเพลงด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไว้เลยซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะสำคัญอยู่ไหมนะคะ ปล่อยแล้วทาง YouTube ก็ตอนนี้เข้าไปได้เลย search ที่ YouTube Channel FLYWAY Entertainment นะคะ ในนั้นก็จะมีเพลงของหลายๆคนเลยเป็นมีศิลปินหลายเบอร์เลย ก็เอ็มก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็เดี๋ยวจะมีละคร on air สองเรื่องนะคะ ทางช่อง True for You เรื่องหนึ่งแล้วก็ทางช่อง พี พี ที วี เรื่องหนึ่งก็ฝากด้วยค่ะ บ๊ายบาย